ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะ ผมมานอนรถตู้ลุงอะนะวินเทจสายชิว นะ ผมก็มานอนห่างจาก ตรงบริเวณกลางเต็นท์เหมือนกันนะเพราะเนื่องจากว่ารถเรามันกินพื้นที่เยอะเนาะก็เลยมานอนแต่ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมมาคนเดียวนะครับนะ มาคนเดียวทีเนี้ยวันนั้นอะที่ที่ที่ผมอยู่เนี่ยนะคือฝนมันตก ตกทั้งคืนเลยเกือบจะทั้งคืนนะแล้วก็ตกแรงมากด้วย ตกเสร็จปุ๊บไอ้ตรงบริเวณรถตู้เนี่ย น้ำมันท่วมเลยนะน้ำมันท่วม เสร็จแล้วทีนี้พอเวลาประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิดประมาณตีสองหรือตีสามนี่แหละนะครับนะ ได้ยินเสียงเด็กเว้ย <laughs> มาคือเรานอนอ่ะเรานอนเปิดหน้าต่างนะได้ยินเสียงเด็กมาเคาะประตูนะ เออเคาะเคาะเรียกอ่ะพี่พี่พี่อะไรอย่างเงี้ย ผมแม่งนอนอยู่แม่งสะดุ้งฮวกขึ้นมาเลยเว้ย เออ แล้วก็ทำใจอยู่แป๊บหนึ่งเว้ย นะทีนี้ก็เลยพอตั้งสติได้ก็เลยเปิดประตูออกมาดูแล้วดูเวลาไป คือเราอ่ะอยู่ห่างจากจุดกลางเต็นท์เนี่ยที่เขากางกันน่ะนะ ค่อนข้างไกลอย่างที่สองก็คือบริเวณที่ผมนอนอยู่เนี่ยคือน้ำแม่งท่วมเว้ย นะ น้ำแม่งท่วม แล้วอย่างที่สามก็คือแม่งเป็นเวลาดึกแล้วประมาณตีสองตีสามแล้วถามว่าจะมีเด็กไหนแม่งมาวิ่งวะ โอ้โหพอเราตั้งสติได้เราเปิดประตูลงไปดูเราเห็นบริเวณรอบรถเราแม่งน้ำท่วม แล้วเราไม่เห็นใครเนี่ย มันกลายเป็นว่าอะไรรู้ป่ะ หลอนนี่ชิบหาย นอนเหงื่อแตกนะคุมโปงเลย นะ วันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะ ผมว่ายังวันนี้ยังดีนะมามากับผบนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไม่เล่าต่อละอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะที่มานอนที่ลานกลางเต็นท์ผาพ่อเมือง อุทยานแห่งชาติไทรทองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะอะไร ผมจะ ก่อนนอนผมจะไหว้ไหว้พระสวดมนต์สักนิดหนึ่งนะครับนะ